ถ้าถามถึงผลลัพธ์แคลเซียมตอนนี้นะคะ โอ้โห1ซองเท่ากับนม2กล่อง วันหนึ่งพี่ซินาย4ซอง5ซอง อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ อร่อยค่ะ 128
1 ปีขึ้นมา
ครับ
กี่เซน
8 เซนครับ
ตอนป.4 สูงเท่าไหร่เพื่อนลูก
สูงเท่าไหร่เพื่อนครับ
แล้วตอนนี้อะลูก
ตอนนี้เท่าๆกันเลยครับ
เท่าๆกันตามทันแล้ว
ครับ
ดีใจไหม
ดีใจมากเลย
นี่แหละค่ะ ทุกคนเป็นเพราะกินอะไรลูก
แคลเซียม
กินจริงหรือเปล่า
กินจริงครับ
แม่ให้กินจริงไหม
กินจริงครับ
1ซองเท่ากับนมกี่กล่อง
2 กล่อง
แล้ววันหนึ่งกินประมาณกี่ซองครับ
4 ซองครับ
ใช่ กินวันหนึ่งประมาณ4ซองเนี่ยเท่ากับพี่สนายกินนมวันหนึ่งประมาณ8กล่อง ถ้าถามถึงผลลัพธ์แคลเซียมตอนนี้นะคะ โอ้โห1ซองเท่ากับนม2กล่อง วันหนึ่งพี่ซินาย4ซอง5ซอง อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ อร่อยค่ะ 100